แชมป์มากับชัชชาติประกาศนโยบาย200ข้อให้คุณทราบให้คุณเปิดฟังตอนว่างว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพวกเราจะมาแรปกันให้ฟังเป็นดังเปิดรูหูของพวกคุณให้กว้างๆพอแล้วก็เต็มสกิดคนข้างๆเราจะเริ่มเรื่องกันแล้วเต็มที่จับกันให้มันรีเพจมากับ KA พ้นนโยบายชัชชาติ200ข้อคุณจะฟังกันให้ดีว่ามันมีอะไรบ้าง
ให้ประชาชนมีส่วนร่วมการประเมินผู้อำนวยการของเขตและผู้ว่ากทมให้ประเมินถึงประสิทธิภาพความคุ้มค่าในโครงการในทุกส่วนภูมิภาคกทมพร้อมตรวจสอบคุณภาพในอากาศนักสืบฝุ่นพร้อมจะลุยและมาปราบเล่น PM 2.5 ให้กำลับลดควันดำไว้สะอาดและจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่มาจากต้นตอ
และกรุงเทพต้องสว่างไม่จะปลอดภัยโควิดจากปรับคนทิ้งขยะลงแม่น้ำและเรื่องการบริการคนพิการต้องมีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนสัตว์ที่เลี้ยงตลอดช่วงของชีวิตแล้วเราจะไม่ให้ติดเพราะดูแลการก่อสร้างรถไฟฟ้าอย่างใกล้ชิดดำเนินทางการกฎหมายกับผู้ปล่อยมลพิษขยายขีดความสามารถของโรงเรียนและก็ศูนย์ฝึกอาชีพผู้ประกอบการเชื่อมเศรษฐกิจ
พวกเราเข้ามาปลูกต้นไม้ 1 ล้านต้นเพราะโครงการให้โรงพยาบาลเราขยาย10,000 เตียงหมดทุกปัญหาเรื่องน้ำเสียและน้ำข้นเพราะโครงการโรงบำบัดพวกเราสร้างกันอย่างเซียนลดสุขภาพตัวให้ลึกถึงชุมชนความหลากหลายในทางเพศมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอาจจะพูดกันเร็วไปอาจจะไวอย่าเพิ่งงงแต่ทั้งหมดที่พูดไปชัชชาติทำให้ทุกคนนะ
เราจะลดพลังงานเอกสารกันด้วยเทคโนโลยีคำปัญญาของผู้ที่สูงอายุและงานศิลป์ทุกกรุงเทพจะต้องมีจากกีฬาประจำเขตช่วยหางานสร้างรายได้ความมั่นคงจะต้องมีอัตลักษณ์50 เขตดึงให้ครบทุกพื้นที่จัดชุดตรวจคนไร้บ้านและขอทานมาอย่างดีจากทางงบเริ่มจากศูนย์ฐานข้อมูลผู้ว่างเช่าราคาถูกแทนชมรมสูงอายุแล้วก็มี
มีจุดจอดรถจักรยานที่ปลอดภัยมีทางข้ามที่ปลอดภัยพวกเราจัดให้กันได้ทำความสะอาดที่ขุดลอกท่อระบายทั้ง 3,000 กิโลเมตรพวกเราทำให้มันง่ายทั้ง 12 เทศกาลตลอดปีมีโรงเรียนสรรพศาสตร์พัฒนาให้ชุมชนของเราได้มาวางแผนเป็นแนวคิดเมื่อกันใหม่ป้ายรถเมล์มีข้อมูลการเดินทางและสว่างกันทุกป้าย
พิจารณาให้นำสัตว์เลี้ยงมาออกกำลังกายกันแล้วได้และทั้งสูงทุกวัยยกระดับศูนย์กีฬารักษาสิทธิคนไร้บ้านขั้นพื้นฐานลดจุดเสี่ยงเฝ้าระวังน้ำที่ต้องวิเคราะห์เมืองต่อยอดสู่การแก้ไขทุกปัญหาสะพานลอยที่แข็งแรงมีทางเท้าคุณภาพส่งขยะคืนระบบและรถติดและมีที่ทิ้งขยะมีระเบียบริสองฝั่งทุกสถานีของรถไฟฟ้า
ดูแลพื้นที่ในการค้าเราต้องไปทำกับทุกคนกับทุกภาคเอกชนเราต้องทำกันทันทีอย่าให้ช้าทำเพื่อกรุงเทพเราไม่ล้าทั้งสองและข้อชัดนอนทำกันจริงและพวกเราไม่ได้ขิงของทุกคนอย่าเพิ่งอึ้งได้เรื่องจริงไม่ได้หลอกเราต้องพูดกันไปปีแล้วมาเกือบ2 นาทีนี่ยังเล่าไม่ถึงครึ่งเลย เฮ้ยไม่ไหวแล้วครับเหนื่อย
ถ้าฟังไม่ทันไปอ่านต่อที่ไหนได้ครับ
ถ้าใครอยากอ่านนโยบายชัดเจนทั้ง200 ข้อเชิญได้ที่นี่เลยครับชัชชาติ .com
โปรดอ่านอย่างน้อย